เสียงครืดคราดของแผ่นเสียงเก่าปลุกผมให้ตื่นกลางดึก มันดังมาจากห้องใต้ดิน ท่วงทำนองบิดเบี้ยวที่ไม่คุ้นหู ลอยฝ่าความมืดขึ้นมาจากขั้วหัวใจ ผมรีบวิ่งลงบันไดไปทันที และภาพที่เห็นก็ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เครื่องเล่นแผ่นเสียงโบราณของคุณปู่ มันกำลังเล่นเอง คำเตือนของคุณย่าที่เสียไปแล้ว แวบเข้ามาในหัว ปิดมันก่อนเพลงจบ ไม่อย่างนั้นมันจะมา นนท์มาเล่นด้วยกันสิ เสียงนั่นไม่ได้มาจากลำโพง แต่มันดังก้องอยู่ในหัวผม หางตาผมเหลือบไปเห็นเงาดำทะมึนวูบไหวอยู่ตรงมุมห้อง มันขยับโยกเยกตามจังหวะเพลงชวนขนลุกนั่น ผมรู้ทันทีว่าต้องปิดมันให้ได้ แต่ทันทีที่ผมก้าวขา เงาดำนั่นก็พุ่งเข้ามา ความเย็นเยือกเสียดแทงเข้ากระดูกสันหลัง ภาพความทรงจำเลวร้ายในอดีตที่ผมพยายามลืม มันฉายซ้ำในหัวอย่างเจ็บปวด อย่าเข้ามา ผมตะโกนสุดเสียง แต่มันกลับทำให้เสียงกระซิบหัวเราะเบาๆในลำคอ ทำนองเพลงเริ่มเร่งจังหวะเร็วขึ้น มันใกล้จะจบแล้ว ผมรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี พุ่งไปที่เครื่องเล่น ปลายนิ้วของผมอยู่ห่างจากสวิตช์แค่คืบเดียว และแล้วเสียงกระซิบสุดท้ายก็ดังขึ้น คนก่อนหน้าแก เขาก็คิดว่าจะหนีทันเหมือนกัน น่าสงสารนะ คุณปู่ของแกนะ สิ้นเสียงนั้น เงาดำก็ขยายใหญ่ รวมตัวเป็นร่างคนสูงชะลูดในเสี้ยววินาที มันอ้าปากกรีดร้องไร้เสียง และพุ่งเข้าใส่ผม แกรก ทุกอย่างเงียบลง เพลงหยุดแล้ว แต่ไม่ใช่เพราะผม ร่างเงาทะลุผ่านตัวผมไปเหมือนอากาศธาตุ ผมก้มลงมองมือตัวเอง มันกำลังโปร่งแสง และจางหายไป ทันใดนั้น เสียงเพลงท่วงทำนองใหม่ที่ไพเราะจับใจ ก็เริ่มบรรเลงขึ้น มีเพียงผมเท่านั้นที่ได้ยิน ประตูห้องใต้ดินแง้มเปิดออก แสงสว่างสาดลงมาพร้อมกับร่างของเพื่อนสนิทที่ผมเพิ่งวางสายไป เขากำลังเดินลงมาด้วยสีหน้าเคลิบเคลิ้ม ผมเพิ่งเข้าใจในวินาทีสุดท้าย ผมไม่ได้กลายเป็นผู้เล่นคนต่อไป แต่ผมกลายเป็นเหยื่อล่อตัวใหม่ของมันต่างหาก